มงคลคาร์เซ็นเตอร์สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็ จะมาขอแนะนำรถเข้าใหม่อีกคันหนึ่งนะครับ ก็เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของร้านของเราเลยนะครับ กับเจ้า TOYOTA FORTUNER สองจุดแปด TRD BLACKTOP คันนี้นะครับ คันนี้เพิ่งรับเข้ามาใหม่นะครับ ก็มาขออนุญาตรีวิวให้กับแฟนเพจของเรานะครับ ผู้ติดตามของเรานะครับ ได้รับชมความสวยงามของ FORTUNER TRD นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ TOYOTA FORTUNER ที่วางขายอยู่ณปัจจุบันนะครับ เป็นโฉมใหม่ล่าสุด เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับ คือตัวที่แพงสุดนะครับ ก็หลายคนสอบถามเข้ามาว่ารีวิวครั้งก่อนมีแต่รุ่น ขับเคลื่อนสี่ล้อหรือ four wheel drive นะครับ วันนี้ผมก็เลยขออนุญาตมารีวิวนะครับ TOYOTA FORTUNER TRD BLACKTOP เป็นขับสองนะครับ คันนี้เป็นขับสองนะครับ ดูความสวยและรอบคันของเขากันนะครับ นะอันนี้ดูด้านหน้าก่อนนะครับชมด้านหน้าก่อนนะครับ นะครับ ไฟหน้านะครับ ไฟ แอล อี ดี นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ บี ไอ บี แอล อี ดี ของเขาเป็นไฟหน้า Multiflex Reflector เป็นตัวออกมาออกแบบมาใหม่นะตัวนี้นะครับนะครับ คือไฟหน้าปรับอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้นะครับ ให้ออกแบบมาใหม่นะครับ กระจังหน้าอะไรพวกนี้ออกมาใหม่นะครับ ก็จะเป็นโฉมใหม่ทั้งหมดนะครับ Toyota TOYOTA FORTUNER รุ่นนี้เนี่ยก็คือ อ่าปรับโฉมใหม่ทั้งหมดเลยเขาเรียกว่าภายใต้แนวคิดอ่า Legend of the Price ก็คือเขียนตำนานบทใหม่ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับ TOYOTA FORTUNER รุ่นนี้ก็คือโละแบบเก่าไปหมดเลย จากที่ใช้เขาเรียกว่าภายใต้รหัสเครื่อง หนึ่ง เค ดี นะครับ ใช้มาประมาณรหัสเครื่อง เค ดี อ่ะใช้มาประมาณ สิบ ปีนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นใหม่เลยนะครับ วางขายครั้งแรกเมื่อปี ห้าแปด นะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับ แต่ตัวนี้เป็นปี สิบเจ็ด สิบแปด แล้วล่ะฮะตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นตัวใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ โดดเด่นด้วยเอกลักษณ์ของเขาคือชุดแต่ง TRD รอบคันนะครับ อันนี้ไปดูรอบคันกันนะครับ อันนี้ผมให้ผมไปดูภายนอกก่อนนะครับอ่ะ Black Top นะครับ ก็คือหลังคาดำนั่นเองนะ พูดตามภาษา อ่าคนขายรถนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับ จากที่ FORTUNER แชมป์ไม่มีนะครับ ก็จะเป็นประตูหลังนะครับ เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า นะครับ สะดวกสบายต่อการใช้งานนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ยังคงเอกลักษณ์ภายในนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นเบาะสามแถวเหมือนเดิมนะครับ ก็เก็บเบาะแถวสามนะครับ ห้อยด้านข้างเหมือนเดิมนะครับ และตัวนี้พิเศษหน่อยก็จะ เพิ่มมาให้ด้วยนะครับ แถมให้นะครับ ผมเข้ารูปนะครับ ห้า ดี นะครับ ตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าใช้งานง่ายนะครับ ควบคุมจากรีโมทก็ได้นะครับ หรือจะกดแบบ manual ก็ได้นะครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ที่เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งเฉพาะรุ่นนะครับ นะล้อแม็กล้อแม็กของรุ่นนี้นะครับ เป็นล้ออลลอย ยี่สิบ นิ้วนะครับ ล้ออลลอยสีดำนะครับ โลโก้ TRD นะครับ เป็นล้อพิเศษเฉพาะรุ่นรุ่นนี้เท่านั้นนะรุ่นอื่นจะไม่มีนะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของเขานะครับ ส่วนภายในแน่นอนว่าต้องเป็นเอกลักษณ์พิเศษเฉพาะรุ่นอย่างแน่นอนนะครับ ภายในนะครับ โอเคนะครับ อันนี้พรีเซนเตอร์ไม่ได้รับเชิญของเรานะครับ มานั่งรอรออยู่แล้วนะครับ รออยู่แล้วนะครับ อ่ะพรีเซนเตอร์ของเรานะครับ ตัวนี้เป็นเหมือนเดิมนะฮะสไตล์ของเขาเลยก็คือเบาะภายในนะครับ เบาะดำแดงนะครับ เบาะดำแดงเบาะหนังแท้นะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้าใช้งานได้ง่ายนะครับ ไม่ว่าคุณจะน้ำหนักตัวเยอะขนาดไหนนะครับ ก็จะสามารถที่จะแบกรับน้ำหนักคุณได้นะฮะนะครับ คือรุ่นนี้ผลิตออกมาเนี่ยก็คือเป็นสไตล์ของเขาอยู่แล้วนะครับ ก็คือสไตล์สปอร์ตนะครับดำแดงนะครับ เบาะดำด้ายแดงที่เราเรียกกันเมื่อก่อนใน FORTUNER Champ นะครับ ตัวนี้ก็ยังคงเอกลักษณ์อยู่เหมือนเดิมนะครับ และก็ที่สำคัญที่ผมพาดูตลอดนะครับ คือจุดขายสำคัญของรุ่นนี้นะครับ นอกจากจะเป็นนะครับ นอกจากจะเป็นสไตล์สปอร์ตแล้วนะครับ คันนี้เองนะครับ จุดขายที่สำคัญเขาคือเลขไมล์นะฮะ เลขไมล์นี่น้อยมากๆนะครับ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบสอง กิโลเมตร นั่นคือเลขไมล์คันนี้เลยนะครับ ก็คันนี้ปี สิบเจ็ด นะครับ ปี สิบเจ็ด ก็ สอง ปีนะครับ ก็เฉลี่ยปีละ สองหมื่น ก็เลยว่าซื้อมาจอดส่วนใหญ่นะครับ ส่วนจอนะครับ จอเป็นจอทัชสกรีนนะครับ ใช้งานได้ง่ายนะฮะ จอทัชสกรีน เจ็ด นิ้วนะครับ จอทัชสกรีน เจ็ด นิ้วใช้งานได้ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ เกียร์นะครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับหก speed นะครับ ตัวนี้มีโลโก้ TRD นะครับ ภายใต้คอนโซลก็จะมีตกแต่งด้วยลาย Kevlar นะครับนะแอร์แบ็กนะครับแอร์แบ็กก็จะมีม่านแอร์แบ็กนะครับ มีตัวนี้นะครับแอร์แบ็กนะฮะนอกจากแอร์แบ็กคู่หน้านะครับแอร์แบ็กตัวนี้แอร์แบ็กตรงหัวเข่านะครับนะเพิ่มความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนยิ่งดีขึ้นนะครับ แล้วก็มี paddle shift นะครับเกียร์มือนะครับ เอาตรงๆภาษาเราก็เข้าใจง่ายๆ ไม่ต้องพูดภาษาอังกฤษนะครับ เจ็บคอนะครับนะก็คือเกียร์มือนะครับ โอเคได้เดี๋ยวผมไปดูห้องเครื่องกันนะครับนะห้องเครื่องกันนะครับโอเคนะครับ มาถึงห้องเครื่องแล้วนะครับนะรุ่นนี้เป็นเครื่อง สองจุดแปด ลิตรนะครับ หรือ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ซีซีนะครับ เอาแบบเป๊ะๆเลยนะครับ เครื่องยนต์ common rail สี่สูบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ผมพาชมนะครับ เจ้า TOYOTA FORTUNER สองจุดแปด V TRD BLACKTOP คันนี้ไปนะครับ หลายคนที่ติดตามอยู่คงอยากจะทราบราคากันแล้วใช่ไหมฮะราคาผมอุบไว้เพราะผมจะบอกท้ายรายการกลัวว่าจะดูคลิปผมไม่จบนะฮะดูไปครึ่งรายการนะบางทีคนบางคนก็รีมาดูตอนจบเลยนะครับ ก็สำหรับนะครับรุ่นนี้นะครับก็ขออนุญาตบอกราคาของรถใหม่ป้ายแดงก่อนนะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ป้ายแดงนี่เป็นรุ่นท็อปสุดของขับสองนะครับขับเคลื่อนสองล้อนะครับก็รถใหม่ป้ายแดงอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นบาทนะครับหนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นบาทคือราคารถใหม่นะครับ นี่คือราคารถใหม่เลยสำหรับราคาของผมเดี๋ยวผมแจ้งนะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้ารุ่นนี้เองถ้าท่านไปซื้อรถใหม่นะครับท่านจะใช้เวลาจองนานถึงประมาณ สี่สิบห้า วันถึง หกสิบ วันนะครับเดือนครึ่งถึง สอง เดือนนะครับกว่าจะได้รถนะครับ และก็ต้องใช้เงินดาวน์สูงถึงประมาณ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ สามสี่ แสนนะครับแต่มาหาผมนะครับคันนี้ราคาพิเศษแน่นอนเมื่อเป็นรถใช้แล้ว ราคาของผมอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นนี่คือราคาของผมนะครับเล่นสำคัญ ผมบอกเลยว่า ดาวเก้าบาทนะครับจัดได้เต็ม จัดได้เต็มเลยนะครับออกรถเป็นเคสเป็นสิริมงคลแค่เก้าบาทนะครับดอกเบี้ยนะครับผมบอกเลยว่าออกรถกับผมเดือนนี้นะครับเรียกผ่อนสบายๆชิวๆอ่ะสามปีสี่ปีดอกเบี้ยอยู่สองบาทเจ็ดสิบตังค์นะครับสองบาทเจ็ดสิบตังค์แล้วก็ที่สำคัญออกรถเดือนนี้กับผมพิเศษสุดๆไปเลยดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนนะครับปีแรกไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ย และจบได้ทุกเงื่อนไขนะครับท่านมีรถเก่ามาแลกนะครับ FORTUNER แชมป์หรือรถรุ่นไหนก็แล้วแต่รถกระบะรถเก๋งและรถเก่าที่อยากจะเปลี่ยนนะครับอยากจะแลกกับผมผมตีให้ราคาสูงสุดจบได้ทุกเงื่อนไขมาแลกคันนี้ไปขับนะครับราคาประหยัดไป สามแสนสองหมื่น บาทนะครับนะประหยัดไปเห็นๆเลยนะครับนะสภาพเหมือนป้ายแดงโชว์รูมเหมือนผมพาดูไปแล้วนะครับสภาพเดิมๆถ้ารถแพงขนาดนี้ผมบอกเลยว่าจะมามีทำทรงทำสีรถชนรถคว่ำผมไม่เอามาขายแน่นอนรถตั้งล้านสามล้านสี่นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับรถเก่ามาแลกได้หรือดาวได้แล้วแต่ท่านสะดวกเลยหรือไม่ดาวก็ได้ก็มาที่ผมบอกท่านมาเลยนะครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนข้อเสนอสุดเจ๋งแบบนี้ถ้าคุณพลาดผมบอกเลยว่าไม่มีอีกแล้วนะครับ